โดดลงไปสิ ถ้านายยอมทำฉันจะลบคลิปหลุดของแม่นาย ให้เวลาสามวินะ คลิปกำลังจะลงแล้วนะ แม่ แม่เป็นแม่ที่ดีมาตลอด คลิปนั้นน่ะ มันต้องไม่จริงอยู่แล้ว แต่หน้าตาคนในคลิปมันก็เหมือนมาก เรื่องเริ่มจากที่เขาไปช่วยเด็กคนหนึ่งที่โดนบูลลี่ ตั้งแต่วันนั้นเขาก็โดนแทนมาตลอด โดนถ่ายคลิปแกล้งที่แรงขึ้นเรื่อยๆสารพัด เอาคลิปเก่ามาขู่จะปล่อยแล้วก็แกล้งถ่ายคลิปใหม่ วงจรอุบาทนี้ยังดำเนินต่อไปไม่รู้จักจบสิ้น แถมมันยังเอาคลิปไปขายให้พวกโรคจิตหาเงินอีกด้วย กลับมาแล้วครับ สุขสันต์วันเกิดนะคิริคุง คุณแม่ได้เห็นบาดแผลแต่เขาก็กลบเกลื่อนไปได้ นางทำแผลให้และเล่าให้ฟังว่า แม่น่ะมีใบประกอบอาชีพครูห้องพยาบาลนะ แต่ก่อนนางเคยโดนบูลลี่เพราะกำพร้าพ่อแม่ จนมีครูห้องพยาบาลทำให้ที่แห่งนี้เป็น safe zone เธอนั้นก็สงสัยเรื่องบาดแผล และเห็นลูกออกมาตอนกลางคืนเลยใช้ จี พี เอส ตามโทรศัพท์มา ภาพที่เห็นตรงหน้าคือลูกที่กำลังขาหักขยับไม่ได้ แม้ว่าเธอจะพยายามก้าวยาวที่สุดในชีวิต แต่มันก็ไม่อาจเร็วเท่ากับรถบรรทุกที่แล่นผ่านไป ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเธอนั้นเละไม่เหลือชิ้นดี โอคายะเป็นไรนะให้ตายสิหมอนั่นมันดันชนะ แล้วก็หนีไปตลอดกาลซะแล้ว จดหมายสั่งลาโพสต์มากมายแถมยังมีรองเท้าอีก ลูกเราน่าจะอยากไปต่างโลกด้วยตัวเองนะ ไม่พ่อแม่อย่างเราต่างหากที่เป็นคนฆ่าเขาไดอารี่ที่ลูกเขียนนั้นทำเธอกระจ่างเขาคอยเก็บหลักฐานมาตลอด หลักฐานทำผิดของพวกมันทุกคน เหลือแค่โอคายะ ตัวบงการที่เหมือนศาสดาของกลุ่มนั้น ที่เขายังไม่สามารถหาหลักฐานมาได้ ต้องรีบจบเรื่องนี้ต้องรีบให้พวกมันเลิกแกล้ง ไม่อยากให้แม่ไม่สบายใจไปมากกว่านี้แล้ว สองปีถัดมาได้มีครูห้องพยาบาลคนใหม่เข้ามาในโรงเรียน นางเลิกกับสามีเปลี่ยนทะเบียนบ้านเปลี่ยนชื่อศัลยกรรมทั่วร่างลบตัวตนเดิมไม่เหลือชิ้นดี ยอมมีอะไรกับผอ.เพื่อจะได้เข้ามา ครูสุดเก่งมากความสามารถและใจดี ตอนนี้ทุกคนเรียกนางว่าพระแม่มารีแห่งห้องพยาบาล นางน่ะไม่ได้มาเพื่อล้างแค้นล้างแค้นมันน้อยไป แต่จะมาลงทัณฑ์พวกมันต่างหากล่ะ กับการลงทัณฑ์ของพระแม่มารีใน BookWalker ตอนนี้ก็ลดอยู่สองต่อเลย ต่อแรกสมาชิกใหม่ใช้โค้ดนี้ อีบุ๊กจากค่ายลักพิมพ์ทุกเล่มลดทันที แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามร้อย บาท โค้ดนี้ใช้ได้ครั้งเดียวนะ ต่อที่สอง ใช้อีกโค้ดลดเพิ่มไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามร้อยห้าสิบ บาท โค้ดนี้ใช้ได้เรื่อยๆตลอดระยะเวลาโปรโมชั่น เรื่องนี้ดิบจัดแรงเวอร์เตรียมใจให้ดีก่อนไปอ่านเด้อ